ยอดฟักทองที่ลุงปลูกไว้สมบูรณ์มากเลยหัวแซที่นี่นะคะ เอาไปตำไหม เอาไปตำอร่อยนะคะ วัตถุดิบหลังบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายรุ้งอาข่านะคะ วันนี้ก็โอ้โหแดดร้อนนะคะ ก็เลยมาหลบที่ใต้ต้นไม้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วนะคะทุกคน วันนี้รุ้งจะมาถอนหญ้านะคะ ที่บ้านรุ้งเองนะคะ ที่ปลูกผักไว้นะคะ ก็เดี๋ยวบ่าย 3 โมงนะคะ รุ้งก็ต้องไปรับปุเล่กับต้นกล้านะคะ หลังจากนั้นรุ้งก็กลับมาทำกับข้าวมื้อเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ไปถอนหญ้าเนาะ เดี๋ยวเรา เพราะว่าไม่ได้ถอนหญ้ามานานแล้ว หญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน แต่ว่าแดดก็ร้อนมากวันนี้นะคะ คือแบบเวลาฝนตกก็ตกนะคะ เวลาแดดร้อนก็สุดยอดนะคะทุกคน เมื่อเช้าก็รอนะคะ รอจนแบบว่า คือไม่มีแดดอะเนาะ แต่ว่ารอทั้งวันแล้วทุกคน <laughs> รอทั้งวันแล้วมันไม่ได้นะคะ ไป เราไปดึงหญ้ากันนะคะ ไปถอนหญ้ากัน คือแบบแดดแรงสุดๆไปเลยอะ วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นก็ทำมื้อเย็นเนาะ เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบในหลังบ้าน แล้วก็ที่นี่มียอดฟักทองนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ เป็นยอดฟักทองที่ลุงปลูกไว้นะคะทุกคน คือแบบหน้าตาแบบว่าใกล้จะตายแล้วอะทุกคน ลุงก็เก็บกินไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ แตกยอดอีกนะคะ รอบนี้ก็เก็บกินได้แล้วแหละ แต่ว่ามันปลูกไว้แค่นิดเดียวนะคะ ก็เลยแบบว่ากินได้แค่มื้อนึงเนาะ เวลาเก็บหนึ่งรอบอะ เก็บทีละรอบนะคะ ก็คือได้หนึ่งมื้อนะคะ นี่ <laughs> อันนี้จะเป็นหัวแซที่ลุงปลูกไว้นะคะ คือสมบูรณ์มากเลยหัวแซที่นี่นะคะ จริงๆเขาชอบอยู่ในที่มันชื้นๆนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านนะคะ คืออันนี้คือหน้าบ้านนะคะ แล้วอันนี้คือทางขึ้นบ้านนะคะทุกคน แล้วก็ปลูกผักไว้ที่หน้าบ้านนั่นเองนะคะ คือหญ้าเต็มไปหมดแล้วอะ ดูสิ คือเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ แต่ว่าปลูกผักแล้วก็กินนะคะ กินแบบได้กินแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ คือแบบไม่ได้ถอนหญ้ามานานแล้ว ดูหญ้าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวลุงก็จะถอนหญ้าแล้วก็ส่วนดอกไม้อันนี้นะคะ คือเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ ลืมแล้วอะ อะไรไก่ไก่สักอย่างหนึ่งนั่นแหละ <laughs> จำไม่ได้นะคะ ก็จะเหลือไว้นะคะ ดอกไม้นี่ลุงชอบมากค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนหญ้าก็จะดึง เอาใช้มือเนี่ยแหละดึงนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ถั่ว ฝักยาวต้นนี้นะคะ คลิปที่แล้วที่บอกว่าไม่ออกลูกนะคะ คือรุ้งก็จะถอนเลยนะคะ คือดึงออกมาเลยนะคะ เพราะว่ามันมีก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เอ๊ะ หรือว่าเก็บไว้ดี จริงๆแล้วก็บังแดดได้เหมือนกันนะ เวลาแบบว่าพระอาทิตย์ไปทางนู้นน่ะ มันก็บังแดดได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าดึงดีไหมหรือว่าไม่ดึงนะคะ ไปเอาแว่มานะคะ เพราะว่ามีหนามด้วยค่ะทุกคน ก็เลยต้องใช้แว่นะคะ ต้นหนามนี่คือแบบใหญ่มากเลย โอเค ถ้าถอนหญ้าหมดแล้วนะคะ รุ้งก็จะเอาหญ้านะคะ มากองไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้โดนแดดแล้วก็ตายไปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้โดนแดดเนาะ เดี๋ยวมันก็แห้งนะคะ มากองไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็ต้องไปรับลูกอีก <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปรับลูกอีกนะคะ ก็เลยรีบ ตอนเช้ารุ้งก็ถ้าไปส่งต้นกล้ากับปุเล่นะคะ คือปุเล่กับต้นกล้านี่คือคุณพ่อไปส่งเนาะ แล้วรุ้งก็อยู่บ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ ถูบ้านซักผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ พอตอนเย็นก็ไปรับลูกนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวนะคะ รอคุณพ่อบ้านกลับมาที่บ้านแล้วก็มากินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นต้นพริกนะคะ ดูสมบูรณ์มากเลยที่นี่ค่ะ อันนี้คือรุ้งก็เอามาทิ้งนะคะ เอาเมล็ดมาทิ้งแล้วก็เขาก็ขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ เพราะว่าที่บ้านรุ้งนะคะ ต้นพริกอะไรอย่างเงี้ยปลูกไว้นี่คือแบบขึ้นดีมากค่ะทุกคน แล้วก็ออกลูกเยอะมากค่ะ ก็เลยเก็บไว้ให้ออกลูกนะคะ นี่คือเป็นผักชีฝรั่งนะคะทุกคน นี่ผักชีฝรั่งเต็มเลยนะคะ ดู เพราะว่ามันเป็นต้นกล้าเล็กๆเนาะ ยังไม่โตเลยนะคะ เนี่ยปลูกไว้ต้นเดียวนี่คือแบบเมล็ดพันธุ์นะคะ ตกข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาเองเลยนะคะ คือต้นนี้เป็นต้นถั่วเขียวนะคะ ทุกคน ปูเล่นะคะ ปูเล่ชอบเอาเมล็ดพันธุ์ของแม่นะคะ เอามาทิ้งนะคะ เอามาฝังดินไว้ค่ะทุกคน แล้วมันก็ขึ้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยสมบูรณ์มากเลยค่ะทุกคน มีออกดอกออกลูกแล้วนะคะ ดู ออกลูกแล้วค่ะทุกคน เป็นถั่วเขียวที่เขาทำถั่วงอกนะคะ นี่เขาก็ต้นก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เอาไปปลูกเล่นๆ บางทีก็ขึ้นนะคะ ได้กินเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้นถั่วเนี้ย นี่ก็ปูเล่ปลูกเหมือนกันนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรุ้งก็ไปพักผ่อนแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ล้างหน้าล้างตา แล้วก็ไปรับเด็กสองคนนะคะ ตอนนี้อากาศไม่มีแล้วนะคะ แดดไม่มีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าดึงหมดหรือยังนะคะ น่าจะหมดแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ นี่ดึงไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ดูโล่งๆนิดนึงค่ะ ดึงไปหมดแล้ว อันที่เหลือไว้ก็เป็นพืชผักนะคะ ทุกคนที่กินได้เนาะ รุ้งก็เก็บไว้อย่างนี้เลยนะคะ จุดไฟเรียบร้อยแล้ว ตั้งน้ำร้อนไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวใส่ที่น้ำแกงเนาะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลานะคะ ตอนที่ทำพวกน้ำแกงอะไรต่างๆนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มืดมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเนาะ ไปเก็บผักแล้วก็ไปทำกับข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ ลุงบอกว่า 4 โมงใช่ไหม นี่ 4 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน ไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ได้มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านเนาะ ไปดูหลังบ้านกันว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน ข้างหลังก็จะมีอันนี้นะคะทุกคน พริกนะคะ พริกสุกเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีมะเขือนะคะ เดี๋ยวเก็บมะเขือเนาะ เก็บมะเขือนะคะ หนู มะเขือยาวนะคะ พริกสุกแล้วนะคะ นี่มะเขือยาวนะคะ จะทำเมนูอะไรดีเอ่ย เอาไปตำไหม เอาไปตำอร่อยนะคะ เอาไปตำดีกว่านะคะ ไปเผาแล้วก็ตำเลยค่ะ อร่อยค่ะ ชะอมนะคะ ชะอม นี่นะคะ วัตถุดิบหลังบ้านนะคะ วัตถุดิบรอบๆ บ้านนะคะ ก็หาได้ประมาณนี้นะคะ มีมะเขือ มีชะอมนะคะ ยอดชะอม แล้วก็พริกนะคะ ยอดฟักทองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันเนาะ วันนี้ก็ทำง่ายๆ นะคะทุกคน กินกันแบบง่ายๆ เนาะ ไปเลยค่ะ นี่เราก็ต้องเอาฟักทองนะคะ ยอดฟักทองนะคะ ต้องปอกแบบว่าข้างๆ เนาะ ข้างนอกนะคะ มันเป็นแบบนี้อยู่นะคะทุกคน ทุกคน เมื่อกี้รุ้งลืมเด็ดใบขิงนะคะทุกคน ไป ลืมได้ยังไง ใส่ในยอดฟักทองค่ะ ประมาณนี้นะคะ พริกแล้วก็กระเทียมนะคะ หมกกระทะนิดนึงค่ะ ยอดฟักทองนะคะต้องนวดนิดนึงนะคะ มันทำอย่างนี้มันอร่อยกว่านะคะ ให้มันช้ำมาค่ะนิดนึง เมนูนี้คือแบบทำแค่ผัดน้ำมันกระเทียมนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอาหารที่แบบว่าเป็นดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ก็เลยแบบชินกับรสชาตินี้ แล้วก็ทำแค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่เนื้อค่ะ ก็อร่อยแล้วนะคะ มียอดฟักทองแล้วก็ผักชะอมนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ ใบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวรุ้งจะไปทอดนะคะทุกคน แช่น้ำเกลือค่ะ นี่คือแป้งทอดนะคะทุกคน ใส่ไข่หนึ่งฟองนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ
ว้าว กระต่ายด้วย บาของกระต่ายด้วย ใส่ชมพูก็แล้วกัน ไปเสร็จ หมด วัวหนูหมดแล้วอ่ะ
ระเบิดแตกตุ้มเลยมะเขือน่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะทุกคน เพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติเนาะ เปลือกก็กินได้ค่ะ อร่อยนะคะ
โอ้ย หมดแบบนี้เนี่ย
คือเราก็จะนั่งอย่างนี้เหรอ
นี่เลยนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน
ถ้าถึงอยู่โลก
อยู่ตรงก็โตแล้ว น้องยังไม่
โอ้ยใช้ตะเกียบ
ใช้ตะเกียบทำไมอะมันไม่ถนัดหรอก
แล้วก็ได้เอาช้อนส้อมก็ได้
อร่อยไหมคะ
เนื้อเต็ม
เนื้อที่ไหนมื้อนี้ไม่มีเนื้อมีแต่ผัก
อันนี้ไม่ใช่เนื้ออันนี้ไข่
มีแต่ผักที่แม่ปลูกเองใช่
อร่อยมาก
ไม่เผ็ดไหมไข่สดๆ
ไม่เผ็ดค่ะ ชิมกินดู ชิมน้ำจิ้มกัน
ผลไม้สด
ผลไม้สดๆอันนี้ผักด้วยไม่ใช่ผลไม้ เห็นไหม
นี่คือผักอะไร
ก็ดอยมันเนาะ กินน้ำซุปก็ได้ ก็กินผักได้
เอาพวก
ใส่เนื้อ
มันก็จะด้วย
ใส่ที่นี่เนื้อน้ำซุปเนอะ
อันนี้ถึงมาดู
ไปไหนคะกินอีกแล้วเหรอ
แล้ว
คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะและนี่คือวิดีโอทั้งหมดสำหรับวันนี้นะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ